ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อฟังจากคำพูดของหยาเอ๋อแล้ว สีหน้าของหลินเทียนก็ได้เปลี่ยนไปโดยทันที เพราะว่านางคิดจะเข้าร่วมกับพวกเขาด้วยงั้นหรือ แน่นอนว่าข้ายินดีอยู่แล้ว แต่เจ้าเองก็เป็นเจ้าสมาคมผู้พยากรณ์อยู่แล้วนะ เป็นเพราะว่าเขายินดีอยู่แล้วที่นางจะเข้าร่วมกับเขา ซึ่งเขาเองก็คิดจะชวนนางอยู่ก่อนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเอ่ยปากอย่างไร เนื่องจากนางนั้นเป็นเจ้าสมาคมผู้พยากรณ์ที่เหลือรอดอยู่เพียงคนเดียวในตอนนี้ ซึ่งพูดได้ว่าอนาคตของสมาคมทั้งหมดอยู่ในมือของนาง ซึ่งทำให้มันแตกต่างออกไปจากไปจีชีและคนอื่นๆ ตอนนี้หากว่านางเข้าร่วมกับเขาแล้ว มันก็ไม่ต่างจากขุมพลังของเขาได้กลืนกินสมาคมนี้เข้าไป ซึ่งนี่มันจะดูไม่เหมาะเอามากๆ ไม่เป็นไรหรอกนะ อย่าเอ๋อเองก็เป็นคนที่มีไหวพริบอยู่แล้ว ดังนั้นจึงได้รู้เลยว่าหลินเทียนกำลังคิดอะไร จึงได้พูดต่อว่า สมาคมของพวกเรา มันต่างออกไปจากขุมพลังใหญ่อื่นๆ เพราะว่าหน้าที่ของเจ้าสมาคม มีเพียงแค่การที่จะไม่ปล่อยให้เคล็ดวิชาการทำนายสูญหายไปก็เท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นๆ ไม่มีข้อบังคับอะไรเขียนเอาไว้ ดังนั้นจึงไม่มีผลต่อสมาคมของข้า เป็นเพราะก่อนหน้านี้บรรพบุรุษผู้พยากรณ์ได้ร้องขอให้นางคอยช่วยเหลือหลินเทียนเอาไว้ ดังนั้นเมื่อได้ยินเรื่องที่หลินเทียนก่อตั้งขุมพลังแล้ว นางจึงได้เดินทางมาที่นี่ น้องชายไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ชายชราได้พูดออกมาเช่นเดียวกัน นี่จึงทำให้ดวงตาของหลินเทียนพลันเป็นประกายออกมา พอในเมื่ออีกฝ่ายพูดถึงขนาดนี้แล้ว เขาคงทำได้เพียงพยักหน้าตอบเท่านั้น ได้ เขาได้ตอบกลับไป ผู้พยากรณ์นั้นไม่ได้เชี่ยวชาญการต่อสู้ แต่มีความสามารถในการทำนายความลับต่างๆ ที่คนธรรมดายากจะหยั่งถึง จึงทำให้ขุมพลังมากมาย ต่างต้องการดึงตัวผู้พยากรณ์เหล่านี้เข้าร่วมกับขุมพลังของตัวเอง ตอนนี้การที่ยาเอ๋อและผู้พยากรณ์เข้าร่วมกับเขาแบบนี้ แถมตัวของนางยังเป็นถึงกายวิญญาณนิรันดร์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งผนวกกับคันช่องความลับสวรรค์แล้ว จึงทำให้อนาคตของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะต้องรุ่งโรจน์อย่างแน่นอน ข้าจะสร้างตำหนักผู้พยากรณ์ให้เจ้าแล้วกัน ให้เจ้าเป็นเจ้าสำนักแห่งนั้นก็แล้วกัน เขาได้หันไปพูดกับนาง มันเป็นเรื่องง่ายมาก เพราะเขาทำเพียงแค่โบกมือออกไป แล้วส่งประกายแสงสีทองเข้าใส่ตำหนักว่างๆตำหนักหนึ่ง พลางสลักชื่อตำหนักใหม่ลงไป นั่นก็คือตำหนักความลับสวรรค์ที่แผ่กลิ่นอายอันน่าเกรงขามออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้แนะนำหยาเอ๋อและผู้พยากรณ์ให้กับคนอื่นๆรู้จัก ยินดีต้อนรับแม่หนู จระเข้เบญจธาตุได้กัดฟันพูดออกมา มันรู้ดีว่าหยาเอ๋อเป็นกายวิญญาณนิรันดร์แถมยังสามารถทำนายสิ่งต่างๆได้ ดังนั้นการที่ได้นางมาเข้าร่วมแบบนี้ จึงทำให้มันมีความสุขเป็นอย่างมาก มันเป็นเวลาเดียวกันนี้เองที่พลังอสูรอันเข้มข้นได้พากันแห่เข้ามายังที่แห่งนี้ พร้อมทั้งปรากฏร่างของผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูรกว่าร้อยคน รวมถึงผู้อาวุโสสูงสุดที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลอีกสามคน ผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสามนำเหล่าผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูรพุ่งเข้ามาอย่างที่แห่งนี้พร้อมกับพูดขึ้นมาว่ายินดีด้วยนะขอรับท่านหลินผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งได้ส่งเสียงออกมาพร้อมทั้งส่งมอบของขวัญให้กับเขาและพูดต่อว่าข้าคิดไว้อยู่แล้วว่าวันนี้มันจะต้องยุ่งวุ่นวายมากๆดังนั้นจึงได้นำกำลังคนกว่าห้าร้อยมาช่วยเหลือท่านหลินเพื่อจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆขอบคุณท่านมากๆเชิญเข้ามาก่อนหลินเทียนได้กล่าวขอบคุณออกมาถ้าจะให้พูดแล้วการก่อตั้งขุมพลังเองก็เป็นอะไรที่วุ่นวายจริงๆดังนั้นการที่อีกฝ่ายนำกองกำลังคนเพื่อมาช่วยเหลือในเรื่องแบบนี้มันจึงทำให้เรื่องต่างๆง่ายขึ้นมากจระเข้เบญจธาตุรีบนำทางพวกเขาเข้าไปยังที่พักของแขกเสียงพุ่งผ่านอากาศยังคงถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่องจักรพรรดิหยุนจีมาขอแสดงความยินดีเสียงนี้ถูกส่งออกมาอย่างดังกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่ตำหนักจักรพรรดิอสูรนำมานั้นทำงานได้เป็นอย่างดีเพราะมีการแบ่งคนออกไปเพื่อรับแขกที่เข้าร่วมงานหลังจากตำหนักจักรพรรดิอสูรแล้วอาจารย์ของหลิงหยุนก็ตามมาขอบคุณผู้อาวุโสมากๆขอรับหลินเทียนได้แสดงความขอบคุณออกมาเพราะว่าอีกฝ่ายเองก็เคยช่วยเหลือเขาเอาไว้มากและแม้ว่าเขาจะอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่หกแล้วและแข็งแกร่งกว่าอีกฝ่ายมากแต่ก็ยังให้ความเคารพเสมอท่านอาจารย์หลิงหยุนได้ก้าวเดินออกมาและต้อนรับเขาด้วยตนเองบรรพบุรุษดินแดนศักดิ์สิทธิ์โลหะประกายม่วงมาขอร่วมแสดงความยินดีเสียงดังกึกก้องถูกส่งออกมาคนที่ตามมาหลังจากอาจารย์ของหลิงหยุนคือบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดของขุมพลังใหญ่อย่างดินแดนศักดิ์สิทธิ์โลหะประกายม่วงยินดีด้วยสหายหลินชายชราผมงอกได้ส่งเสียงออกมาพร้อมกับใบหน้าที่มีความสุขขณะแสดงความยินดีให้กับเขาอีกฝ่ายมีอายุมากกว่าหลินเทียนแถมอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้าแต่ว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลินเทียนแล้วการแสดงท่าทางก็อ่อนน้อมสุดๆเนื่องจากหลินเทียนเองก็ไม่ใช่คนธรรมดาเพราะเขาเป็นถึงกายสังสารวัฏที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลขอบคุณท่านผู้อาวุโสมากๆขอรับเชิญเข้าไปด้านในก่อนหลินเทียนได้ตอบกลับด้วยรอยยิ้มเพราะเขาเองก็ไม่สามารถปีนเกลียวได้แม้ว่าจะแข็งแกร่งกว่าอีกฝ่ายก็ตามทีบรรพบุรุษตำหนักกระบี่มรดกมาขอร่วมแสดงความยินดีเสียงนี้ได้ถูกส่งออกมาอย่างดังเหล่าจักรพรรดิโกลาหลที่ยังมีชีวิตอยู่ของขุมพลังแห่งนี้ต่างก็พากันเดินทางมาอย่างพร้อมหน้าและแสดงความยินดีให้กับเขาอย่างจริงใจหลังจากนั้นพวกเขาก็พากันมองไปทางหย่าเอ๋อและผู้พยากรณ์ก่อนจะโค้งคำนับเพื่อขอโทษสำหรับเรื่องราวก่อนหน้านี้เป็นเพราะว่าการตายของเจ้าสมาคมคนก่อนมันมีความเกี่ยวข้องกับพวกเขาและแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เป็นคนลงมือสังหารแต่มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องก่อนหน้านี้พวกเขาเองก็ยังเคยส่งคนออกไปไล่ล่าศิษย์อาจารย์คู่นี้ผู้พยากรณ์ได้ตายไปแล้วแถมพวกท่านเองก็ชดใช้ไปไม่น้อยเหมือนกันผู้พยากรณ์ได้ถอนหายใจออกมา เป็นเพราะเขาเองก็ได้ยินเรื่องราวการตายของผู้พยากรณ์จากปากของหลินเทียนแล้ว และส่วนตำหนักกระบี่มรดกก็ถูกทำลายไป และก็ทำให้เขาไม่อยากถือสาเอาความอีกต่อไป ขอบคุณมากๆ บรรพบุรุษตำหนักกระบี่มรดกได้ส่งเสียงออกมา ก่อนที่เขาจะให้คำสัตย์สาบานว่า หากว่าสหายต้องการความช่วยเหลืออะไร ตราบเท่าที่พวกเราหาให้ได้ ก็จะไม่ปฏิเสธอย่างเด็ดขาด อืม ผู้พยากรณ์ได้ตอบกลับไปพร้อมกับพยักหน้า ท้ายที่สุดแล้ว ผู้เชี่ยวชาญอสูรก็ได้นำทางพวกเขาไปยังพื้นที่รับแขกอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็มีเสียงพุ่งผ่านอากาศถูกส่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เป็นขุมพลังต่างๆ ที่ต้องการจะร่วมแสดงความยินดีให้กับเขา นิกายฉีหยานมาขอร่วมแสดงความยินดี นิกายเฟิงเฮามาขอร่วมแสดงความยินดี นิกายฉีเหลามาขอร่วมแสดงความยินดี นิกายหยูเป่ามาขอร่วมแสดงความยินดี เสียงเป่าประกาศถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เหล่าผู้มีอำนาจของขุมพลังต่างๆ พากันมาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น ณ ตอนนี้เรียกได้เลยว่า ขุมพลังที่มีชื่อเสียง ต่างก็ส่งตัวตนระดับบรรพบุรุษของตนออกมา เพื่อแสดงความยินดีด้วยตนเอง นี่จึงทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่รอบนอก ต่างพากันผงะไป เพราะการก่อตั้งขุมพลังกลับสามารถดึงเอาบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งมาได้มากมายขนาดนี้ นี่มันเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยด้วยซ้ำ กายสังสารวัฏนี่มันสุดยอดไปเลย หลายๆคนได้แต่พากันสั่นสะท้านไป พวกเขารู้ดีว่าเหตุผลที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ก็เป็นเพราะว่าผู้ก่อตั้งเป็นถึงกายสังสารวัฏที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหล จึงทำให้เหล่าบรรพบุรุษทั้งหลายล้วนแต่ให้ความเคารพเขา นิกายอาทิตย์ผ่านฟ้ามาแสดงความยินดี เสียงนี้ได้ถูกส่งออกมา นี่จึงทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่รอบๆ ต่างพากันผงะไป นิกายอาทิตย์ผ่านฟ้างั้นหรือ มันนิกายไหนกัน ไม่เห็นเคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย ดูเหมือนว่าจะไม่มีชื่อนิกายนี้อยู่ในขุมพลังแนวหน้าของสวรรค์ชั้นนี้นะ น่าจะเป็นนิกายเล็กๆสักแห่ง น่าจะ วันนี้มันเป็นวันที่ผู้คนมาร่วมแสดงความยินดีอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้ มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่นิกายเล็กๆจะเข้าร่วมได้ ข้าว่ามันจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่รอบนอก ต่างก็พากันส่งเสียงสนทนาออกมา ระหว่างนี้ชายวัยกลางคนในชุดสีขาวก็ได้เหาะเข้ามา พร้อมๆกับหญิงสาวรูปงามที่ก้าวเดินเข้ามายังประตูทางเข้าอย่างรวดเร็ว เท่าขี้เมาและชิงชิงมาถึงแล้ว สีหน้าของหลินเทียนได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พร้อมทั้งรีบก้าวออกมาเพื่อต้อนรับ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์หญิง เขาได้แสดงความเคารพออกมา เพราะวันนี้มันต่างออกไป เพราะมันเต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญมากมายจากทุกสารทิศ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แสดงท่าทีที่เป็นกันเองกับเท่าขี้เมาออกมามากนัก ภาพเหล่านี้ทำให้สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่อยู่รอบนอกถึงกับเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง กายสังสารวัฏที่แข็งแกร่งที่สุดกำลังโค้งคำนับให้กับชายวัยกลางคนคนนั้น นี่มัน อาจารย์ของกายสังสารวัฏงั้นหรือ ใช่แล้ว หลายปีก่อนหน้านี้มีจักรพรรดิเป็นฝูงพากันแห่มาเพื่อแย่งชิงแก่นสังสารวัฏของเขา จึงทำให้อาจารย์ของกายสังสารวัฏพลันโกรธเป็นอย่างมาก ถึงขั้นสังหารจักรพรรดิไปเกือบทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่จักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้าซึ่งหลังจากนั้นก็มีคนเผยแพร่ภาพจิตสัมผัสออกไปทั่ว เป็นเขาไม่ผิดแน่ สีหน้าของหลายๆคนได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ส่วนคนที่พูดว่านิกายอธิษฐานฟ้าเป็นเพียงนิกายเล็กๆ ก็ได้แต่รู้สึกขนหัวลุกไป เพราะว่านี่มันหมายความว่ามันเป็นนิกายที่ให้กำเนิดกายสังสารวัฏและเป็นนิกายที่ให้กำเนิดปีศาจทั้งสองตน นี่มันจึงอดทำให้พวกเขาเหงื่อตกไปทั้งตัวไม่ได้ เหล่าแขกทั้งหลายเองก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปไม่ต่างกัน เฒ่าขี้เมาได้แต่เผยรอยยิ้มออกมา พร้อมทั้งพูดออกมาว่า ผู้คนทั้งหมดในนิกายรู้เรื่องที่เจ้าก่อตั้งขุมพลังหมดแล้ว ดังนั้นข้าและชิงชิงจึงได้มาเป็นตัวแทนของพวกเขาเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าด้วย ไม่ว่าศิษย์จะก่อตั้งขุมพลังแบบไหน แต่ศิษย์ก็ยังคือศิษย์ของนิกายอธิษฐานฟ้าตลอดไป หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มที่จริงจัง ข้ารู้ เฒ่าขี้เมาก็ได้ยิ้มตอบกลับไปเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเขาก็เดินนำเฒ่าขี้เมาและชิงชิงเข้าไปภายในพื้นที่ส่วนลึกของตัวเอง พริบตานี้เองที่เหล่าแขกทั้งหลายต่างก็พากันยืนขึ้นและกล่าวทักทายทั้งสองอย่างอบอุ่น ชายผู้ที่สังหารจักรพรรดิเป็นฝูงเพราะความโกรธไม่เว้นแม้กระทั่งกายแสงอาทิตย์ที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้าซึ่งทำให้พวกเขาพลันรู้สึกหวาดหวั่นเป็นอย่างมาก เพราะนี่คือหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในจุดสูงสุดของโลกใบนี้ จักรพรรดิอสูรมาขอร่วมแสดงความยินดี เจ้าขุนเขาแห่งหมอกมาขอร่วมแสดงความยินดี เสียงนี้ได้ถูกส่งออกมาอีกครั้ง และทำให้ผู้คนโดยรอบต่างก็พากันแสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นออกมา